สวัสดีค่ะ ช่องปังปอนด์ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ปังปอนด์จะมาพูดถึงวิธีการพัฒนาตัวเองง่ายๆ 3 วิธีที่หลายคนนะคะ อาจจะไม่รู้เป็นทริคง่ายๆ 3 วิธีที่ช่วยให้คุณเนี่ยพัฒนาตัวเองแล้วก็ไปใช้ได้จริง ตรงนี้นะคะ อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงวิธีทุกอย่างนะคะ ให้เริ่มต้นค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะคะ แค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ อย่างเช่น ตื่นเช้ามากขึ้น 15 นาที อ่านหนังสือให้ได้วันละ2หน้านะ การพัฒนาตัวเองให้ได้ผลจริงนะคะ จะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน อย่าฮะไม่ใช่แค่พูดว่าฉันอยากเก่งขึ้นนะ แต่ให้ระบุว่าภายใน 30 วัน ฉันจะมีเงินเยอะขึ้น ภายใน 30 วัน ฉันจะได้เลื่อนตำแหน่งแบบนี้นะคะพี่ พัฒนาตัวเองนะคะ ไม่ต้องทำทุกวันค่ะ แต่ทำอย่างต่อเนื่องนะคะ ความต่อเนื่องสำคัญมากกว่าความสมบูรณ์แบบค่ะ ถ้าอยากพัฒนาตัวเองต่อเนื่องนะคะ 3 วิธีง่ายๆนี้นะคะ จะทำให้คุณพบความเปลี่ยนแปลงจริงๆ กดติดตามจะได้ไม่พลาดคำแนะนำดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ